ในโรงงานที่เขาทำงานอยู่มีเขตหวงห้ามที่เข้าได้เฉพาะผู้เกี่ยวข้อง ซึ่งเขาเชื่อว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งหายตัวไปอย่างลึกลับ มีความลับอะไรอยู่ในเขตหวงห้าม เขาจะหนีกลับออกมาได้หรือไม่ เชิญรับฟังได้เลย ผมมีเรื่องประหลาดประหลาดมาเล่าให้ฟัง มันเกี่ยวกับสถานที่ที่ผมทำงานอยู่ ตอนนี้ผมเป็นช่างซ่อมบำรุงในโรงงานผลิตยาฆ่าแมลงแห่งหนึ่ง ซึ่งประมาณอาทิตย์ที่แล้วได้เจอเรื่องแปลกประหลาดที่ทำให้ผมอยากจะลาออกจากโรงงานแห่งนี้ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องผมขอเล่าลักษณะงานของตัวเองสักหน่อยนะ หน้าที่ของผมก็ตามชื่อตำแหน่งเลย ผมมีหน้าที่ซ่อมบำรุงให้ทุกอย่างในโรงงานนี้ใช้งานได้ ไล่ตั้งแต่การเปลี่ยนหลอดไฟเล็กๆ ไปจนถึงการซ่อมเครนยกน้ำหนักขนาดใหญ่ แต่ถึงแม้หน้าที่ของผมจะเป็นการซ่อมทุกอย่าง แต่ผมก็ไม่เคยเข้าไปซ่อมอะไรในโรงงานหมายเลข3 คุณฟังไม่ผิดหรอก ที่นี่มีโรงงานผลิตอยู่หลายแห่ง แต่ดูเหมือนว่าโรงงานหมายเลข3จะเป็นสถานที่ที่คนภายนอก หรือพนักงานระดับล่างอย่างผมห้ามเข้า ผมเคยได้ยินเหตุผลจากรุ่นพี่ว่าที่โรงงานนั่นมีการผสมหัวเชื้อยาฆ่าแมลงสูตรพิเศษ พวกผู้บริหารกลัวว่าบริษัทคู่แข่งจะส่งสายลับเข้ามาขโมยสูตร จึงห้ามพนักงานระดับล่างแบบผมเข้าไปยุ่ง ส่วนเวลาที่เครื่องจักรเสียหรือหลอดไฟไม่ติด จะมีช่างจากภายนอกเข้ามาซ่อมแทน ซึ่งผมก็ไม่มีอะไรกับความลึกลับแบบนี้หรอก ดีเสียอีก งานผมจะได้ลดลงไป แต่สิ่งที่ทำให้ผมเริ่มเกิดความสงสัยในโรงงานหมายเลข3ก็คือการได้เห็นสิ่งประหลาดประหลาดจากที่นั่น พอดีว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่คืน ผมอยู่ทำโอทีค่อนข้างดึก โรงงานหมายเลข1ที่ผมดูแลอยู่ เครนเกิดชำรุด ต้องใช้เวลาซ่อมนานหลายชั่วโมง แต่ตอนที่ผมกำลังจะกลับบ้านในคืนนั้น ขณะที่กำลังขับมอเตอร์ไซค์ออกจากตึก ปรากฏว่ามีรถบรรทุก6ล้อคันหนึ่งแล่นสวนมา แล้วในจังหวะที่ผมสวนกับรถคันนั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นห่อผ้าสีขาวอยู่หลังกระบะ ห่อผ้านั่นทำให้ผมนึกไปถึงศพ ใช่แล้ว ตอนนั้นคำว่าศพแวบเข้ามาในหัวเลย ซึ่งอันที่จริง หลังรถบรรทุกคันนั้นก็มีผ้าใบปิดอยู่หรอก แต่ตอนที่ผมเห็นมีลมพัดผ้าใบให้แง้มเปิดพอดี มันเป็นจังหวะที่บังเอิญมาก อีกทั้งจุดหมายของรถบรรทุกคันนั้น ก็คือโรงงานหมายเลข3จริงอยู่ ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ สิ่งที่อยู่ใต้ห่อผ้าอาจจะเป็นอย่างอื่น อย่างสารเคมี หรืออุปกรณ์อะไรบางอย่างที่มีไว้ผสมยาฆ่าแมลงสูตรพิเศษ แต่ที่ผมนึกไปถึงศพ ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องแปลกๆอีกเรื่องหนึ่ง ต้องย้อนกลับไปประมาณ2 เดือนที่แล้ว ผมมีเพื่อนร่วมงานอีกคน เขาประจำอยู่โรงงานหมายเลข1เหมือนกับผม แต่ก็มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาหายตัวไปอย่างลึกลับ จู่ๆเขาก็หายไปเลย ผมยังจำตอนเช้าของวันนั้นได้ จู่ๆหัวหน้าช่างก็มาแจ้งผมว่าเพื่อนร่วมงานของผมลาออกแบบดื้อๆ ซึ่งมันเป็นการลาออกที่ผมไม่รู้อะไรเลย มันแปลกมาก ทั้งๆที่ผมกับเขาค่อนข้างสนิทกัน แต่ทำไมผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยล่ะ หลังจากตอนนั้นผมก็พยายามติดต่อไปหลายคน แต่โทรไปเท่าไหร่ก็ไม่ยอมรับ แชทไปเท่าไหร่ก็ไม่อ่าน เหมือนกับเขาหายสาบสูญไปจากโลกใบนี้แล้ว ซึ่งก่อนที่จะหายตัวไปประมาณ1 อาทิตย์ ผมได้ยินเขาเปรยๆว่า อยากจะลองเข้าไปดูข้างในโรงงานหมายเลข3สักครั้ง แถมเขายังมีความคิดที่ว่าไอ้โรงงานบ้านั่น มันไม่ได้ผลิตสิ่งที่พวกผู้บริหารบอกเราไว้หรอก มันผลิตอย่างอื่นที่ซับซ้อนกว่านั้น แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรกันแน่ ตอนนั้นผมคิดว่าเขาพูดติดตลก เพราะเขาเป็นคนชอบฟังเรื่องแนวลึกลับ ทฤษฎีสมคบคิด หรือเรื่องสัตว์ประหลาดบ้าบออะไรทำนองนี้อยู่แล้ว แต่หลังจากที่เขาหายตัวไป ผมก็เริ่มตั้งทฤษฎีประหลาดประหลาด เป็นไปได้หรือเปล่า ที่เขาจะแอบลักลอบเข้าไปข้างในโรงงานนั่น แล้วไปรู้อะไรเข้า จึงต้องถูกพวกผู้บริหารทำให้หายตัวไป ซึ่งผมก็พยายามบอกตัวเองว่ามันไม่มีอะไรหรอก ความจริงเขาอาจจะถูกหวยรางวัลที่1แล้วลาออกโดยไม่บอกใคร เพราะกลัวเพื่อนร่วมงานจะมาขอยืมเงิน แต่ก็นั่นแหละ สิ่งที่ผมเห็นที่หลังรถบรรทุกในคืนนั้น ทำให้ผมต้องนำเรื่องนี้กลับมาคิดอีกครั้ง มันทำให้ผมนอนไม่หลับอยู่หลายคืน แม้แต่เวลางาน ผมก็เอาแต่เหม่อมองไปที่โรงงานหมายเลข3จนบางครั้งเกือบมีอุบัติเหตุ โดนใบเตือนจากหัวหน้าไปหลายรอบ ผมคิดว่าตัวเองคงทำงานในที่แห่งนี้ต่อไปไม่ได้ หากยังไม่หายข้องใจกับสิ่งที่อยู่ข้างในโรงงานแห่งนั้น ผมว่าตัวเองตัดสินใจดีแล้ว ผมจะต้องเข้าไปข้างในโรงงานหมายเลข3แต่การจะเข้าไปที่นั่นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่ประตูทางเข้าจะมีรปภ.ประจำการอยู่2 นาย อีกทั้งยังต้องใช้บัตรผ่านเข้าออก ซึ่งจะมีแต่คนที่เกี่ยวข้องที่จะมีบัตรนั่น ผมต้องหาจังหวะตอนที่รปภ.เผลอ อีกทั้งยังต้องหาบัตรผ่านอีกด้วย ซึ่งหลังจากศึกษาทุกอย่างอยู่ราวๆ2 สัปดาห์ ผมก็พอจะมองเห็นจุดอ่อนของเรื่องนี้ ที่บริษัทของเราจะมีโรงอาหารอยู่แห่งหนึ่ง มันเป็นที่นิยมอย่างมากสำหรับพนักงาน เพราะอาหารที่นี่ค่อนข้างอร่อย เรามีแม่ครัวฝีมือดีที่ทำอาหารเลี้ยงคนทั้งบริษัท ซึ่งรวมไปถึงพวกรปภ.ที่เฝ้าโรงงานหมายเลข3 ผมศึกษามาแล้ว ทุกๆช่วง 11 โมงของวัน ลูกชายป้าเจ้าของร้านตามสั่งจะต้องนำข้าวกล่องไปส่งให้พวกรปภ.ที่ประตูหน้า นี่แหละคือโอกาสของผม เป็นโอกาสเดียวที่จะเข้าไปข้างในโรงงานแห่งนั้น ขณะนี้เป็นช่วงเวลาประมาณบ่าย ผมมองเห็นลูกชายป้าเจ้าของร้านตามสั่งกำลังถีบรถจักรยานเพื่อนำข้าวของไปส่งรปภ.แล้วในจังหวะนั้นเองผมก็ทำเป็นเดินทะเลอทะล่าข้ามถนนหน้าโรงงาน จนไปชนเข้ากับจักรยานคันนั้น รถลูกชายป้าเจ้าของร้านล้มลงไปที่พื้น ข้าวที่อยู่ในกล่องหกเรี่ยราด เม็ดข้าวกระจายเต็มถนน ผมบอกขอโทษ แล้วไปช่วยพยุงขึ้นมา แต่ลูกชายเจ้าของร้านกลับชักสีหน้า แล้วออกปากต่อว่าผม ผมบอกไปว่าเดี๋ยวจะจ่ายชดเชยให้ แต่เขาก็ยังดูโกรธ เดินกลับไปคว้าจักรยานขึ้นมา แล้วขี่กลับไปที่โรงอาหาร พร้อมกับบอกให้ผมอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ หลังจากไอ้เด็กนั่นปั่นจักรยานหายไปแล้ว ผมก็เผยรอยยิ้มออกมา ดูเหมือนจะเป็นไปตามแผนที่วางไว้ ผมนำข้าวกล่องอีกชุดที่ซื้อมาจากข้างนอกออกมา แล้วรีบเดินไปยังโรงงานหมายเลข3ที่ประตู2มีป้อมยามอยู่หน้าทางเข้า ในนั้นมีรปภ.ร่างใหญ่นั่งอยู่2นาย ทันทีที่พวกเขาเห็นผมก็มีคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาหา ผมบอกไปว่าเอาข้าวกล่องมาส่ง แต่เขากลับแสดงสีหน้าแปลกใจ และบอกว่าผมไม่ใช่คนมาส่งประจำนี่ ผมก็บอกไปว่าตัวเองมาจากอีกร้านหนึ่ง พอดีว่าข้าวกล่องร้านป้าหมด ก็เลยเอาร้านของผมมาส่งแทน ตอนแรกผมก็คิดว่ารปภ.จะรับข้าวกล่องไปแต่โดยดี ทว่าเขากลับแสดงใบหน้าไม่พอใจ พร้อมกับโวยวายว่าจะกินข้าวกล่องร้านป้าเท่านั้น พอเป็นเช่นนั้น ผมก็เริ่มรู้สึกถึงความฉิบหายที่กำลังจะเกิดขึ้น หากรปภ.ไม่ได้กินข้าวในกล่อง แผนของผมไม่สำเร็จแน่ เมื่อเช้ากูยังเห็นร้านป้าเปิดอยู่เลย เดี๋ยวต้องลองเดินไปดู รปภ.คนนั้นบอกกับเพื่อน แล้วเดินไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ซิ่งไปยังโรงอาหาร ตอนนี้ก็เหลือผมอยู่กับรปภ.อีกคนในป้อมยาม ซึ่งกำลังจับจ้องมาที่ผมด้วยสายตาหวาดระแวง ตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะซวย หากรปภ.คนนั้นไปถึงร้านป้า แล้วรู้เรื่องที่ผมแอบมาสวมรอย ผมต้องโดนจับไปสอบสวนเป็นแน่ เมื่อคิดได้แบบนั้นผมก็รีบหันหลัง ก้าวเท้าฉับๆออกจากที่นี่ เดี๋ยวก่อน เสียงเรียกจากรปภ.ในป้อมยาม มันทำให้ผมหยุดชะงัก แล้วเมื่อหันกลับไปก็พบว่า เขากำลังลุกเดินเข้ามาที่ผม พี่ขี้เกียจรอว่ะ เอาข้าวเองมากินก่อนก็ได้ ว่าแล้วก็คว้าถุงกล่องข้าวในมือ แล้วเดินกลับเข้าไปในป้อมหน้าตาเฉย ผมยืนมองจากข้างนอก เขาเปิดกล่องแล้วตักข้าวใส่ปาก เคี้ยวงับๆด้วยสีหน้าเรียบเฉย ก็ไม่เลว แต่ยังไม่ถึงขั้นร้านป้า หลังจากยืนเหวออยู่ครู่หนึ่งผมก็ตั้งสติแล้วยืนมองพี่เขากินข้าวต่อไป นี่จะเรียกว่าโชคดีหรืออะไรกันแน่ล่ะเนี่ย อ้าวน้องยังไม่กลับอีกเหรอรออะไรล่ะหรือจะยังไม่ได้เก็บเงิน คือรปภ.ขมวดคิ้ว เดี๋ยวนะ พี่ว่า พี่ก็จ่ายตังค์ให้ป้าไปแล้ว ถ้าป้าจ้างเองทำข้าวมาส่งพี่ป้าเขาก็ต้องจ่ายตังค์เองไปแล้วสิ เปล่านะครับ เปล่าอะไรวะ สรุปว่ามันยังไง นี่ป้าแกให้เองมาส่งจริงหรือเปล่าเพราะถ้าไม่งั้น เขาเงียบไปแม้ปากจะยังขยับแต่ก็ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา อีกทั้งหนังตาทั้งสองข้างก็เริ่มหย่อน ดูเหมือนพี่เขากำลัง เขาฟุบลงบนโต๊ะ ก่อนจะเกิดเสียง เมื่อเป็นเช่นนั้นผมก็รีบวิ่งเข้าไปคว้าบัตรผ่านที่กระเป๋าเสื้อ แล้วหันก้าวฉับๆไปยังประตูโรงงาน เมื่อแตะบัตรที่เซ็นเซอร์ กลอนอัตโนมัติแสดงไฟสีเขียวบานประตูเหล็กแยกออกจากกัน ผมรีบวิ่งเข้าไปข้างในโรงงานแห่งนั้น แล้วบานประตูก็ปิดลง เมื่อเข้าไปข้างในสิ่งแรกที่ได้พบก็คืออุโมงค์สีขาวที่มีขนาดยาวพอสมควรตอนแรกผมก็สงสัยว่า มันคืออุโมงค์อะไร แต่เมื่อมองไปรอบๆ ก็พบห้องที่ดูคล้ายห้องแต่งตัว อีกทั้งยังมีป้ายติดรูปคนสวมชุดสีขาวปกคลุมมิดชิดทั่วทั้งตัว จริงสิผมเดินเข้าไปในห้องแห่งนั้น แล้วก็ได้พบชุดสีขาวแขวนอยู่เต็มราว ผมเลือกชุดที่น่าจะพอดีตัวแล้วสวมมันเดินออกมาจากห้องจากนั้นผมก็เดินผ่านอุโมงค์สีขาวนั่น มันพ่นน้ำยาลงมาที่ตัวผม ซึ่งน่าจะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคหรืออะไรสักอย่าง เมื่อเดินเข้าไปถึงด้านในผมก็พบว่าที่นี่ดูกว้างใหญ่กว่าที่คิดไว้ บริเวณส่วนหน้าจะเต็มไปด้วยตู้อะไรสักอย่าง ที่มีช่องระบายอากาศอยู่รอบๆส่วนด้านหลังของโรงงานจะเป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่ และผมก็สังเกตได้ว่าที่นี่มีพนักงานน้อยมาก ผมเห็นคนสวมชุดขาวเดินอยู่ไม่กี่คน ดูเหมือนเกือบทุกอย่างจะถูกจัดการด้วยเครื่องจักร ผมนำโทรศัพท์ออกมาแล้วเริ่มถ่ายสิ่งที่พบเจอ เริ่มจากไอ้ตู้ที่อยู่ข้างหน้าก่อนเลย มันดูเหมือนคอนโดที่ข้างในเอาไว้เลี้ยงสัตว์ขนาดเล็ก และเมื่อผมเดินเข้าไปดูใกล้ๆมองผ่านช่องระบายอากาศเข้าไป ก็ได้พบว่า แมลงสาบ สิ่งที่อยู่ในคอนโดคือแมลงสาบ ไม่มีสัตว์หรือแมลงอย่างอื่นปะปนอยู่เลย ผมเห็นพวกมันอัดแน่นอยู่เต็มตู้ ส่งเสียงหึ่งๆ กับกลิ่นตุๆที่ยากต่อการบรรยาย และผมก็ลองไล่เดินเช็คไปเรื่อยๆ ที่นี่มีคอนโดแมลงสาบตั้งอยู่เยอะมาก หากทั้งหมดนี่เลี้ยงแมลงสาบไว้ ผมคิดว่าคงจะมีพวกมันอยู่หลายล้านตัว แมลงสาบหลายล้านตัว บ้าไปแล้ว ผมแทบอาเจียนคาชุดที่สวมอยู่ ให้ตายเถอะ พวกมันกำลังทำบ้าอะไรกัน แต่ถึงจะสะอิดสะเอียนแค่ไหน ผมก็ต้องพยายามฝืนทน เดินเข้าไปดูใกล้ๆคอนโดอีกครั้ง นอกจากแมลงสาบที่กำลังไต่ไปมายั้วเยี้ย ในคอนโดยังมีถาดใส่อาหาร มันเป็นของเหลวแย่ๆสีแดงเข้ม ที่ผมไม่รู้ว่าทำมาจากอะไร ให้ตายสิ ผมไม่รู้หรอกนะว่า โรงงานแห่งนี้มีเอาไว้ทำอะไร แต่มันไม่ได้เอาไว้ผสมหัวเชื้อยาฆ่าแมลงแบบที่พวกผู้บริหารบอกแน่ๆ หลังจากบันทึกภาพทั้งหมดไว้ ผมก็เดินไปดูที่สวนหลังของโกดัง อันที่จริงผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำงานของระบบสายพานหรอกนะ แต่เนื่องจากต้องคลุกอยู่กับมันทุกวัน ก็พอจะมองออกอยู่บ้าง ดูเหมือนเครื่องจักรตัวนี้เริ่มต้นด้วยการนำวัตถุดิบออกมาจากคอนโดแมลงสาบ ซึ่งภาพที่ผมเห็นในตอนนี้ก็คือแมลงสาบหลายร้อยตัวถูกลำเลียงผ่านสายพานเข้าไปยังเครื่องจักร มันเป็นภาพที่น่าสะอิดสะเอียน พวกแมลงสาบกำลังหนีตาย วิ่งเหยียบหัวกัน พยายามตะเกียกตะกายออกจากเครื่อง อ๋อ ในระหว่างที่ผมยืนถ่ายคลิปอยู่ มีคนงานสวมชุดสีขาวที่น่าจะเป็นวิศวกรหันมองมาที่ผมด้วย แต่เมื่อผมชูนิ้วโป้งพร้อมกับบอกว่าทำงานได้ดีมาก เขาก็หันกลับไปคุมเครื่องจักรต่อ กลับมาที่เครื่องจักรดีกว่า หลังจากแมลงสาบถูกส่งเข้าไปในเครื่องบด พวกมันก็โผล่ออกมาอีกด้านในสภาพปนปี้ จากนั้นก็ถูกส่งไปแยกชิ้นส่วน ผมสังเกตเห็นชิ้นส่วนปีกและขาร่วงลงมาในถังแยก เหลือไว้เพียงส่วนลำตัวที่ถูกลำเลียงต่อไปยังถังโม่ขนาดใหญ่ หลังจากนั้นมันก็ผ่านกระบวนการอีกหลายอย่าง มีการลำเลียงวัตถุดิบอื่นๆเข้ามาผสมด้วย ผมเดินตามมันไปเรื่อยๆ ใช้โทรศัพท์ถ่ายเอาไว้ทุกขั้นตอน เจอพนักงานคนอื่นก็ยกมือทักทาย คนในโรงงานนี้ขยันทำงานกันจริงๆ จนเมื่อผมเดินไปถึงจุดสิ้นสุด ก็พบว่าสิ่งที่ถูกแปรรูปมาจากแมลงสาบเหล่านั้น ก็คือผงสีขาวขนาดเล็ก นี่นะเหรอ สิ่งที่โรงงานหมายเลข3ผลิตออกมา ผมเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ผงสีขาวจำนวนมากรวมอยู่ในถังสแตนเลส นี่มันคืออะไรกัน ยาเสพติดชนิดใหม่เหรอ ไม่ว่าจะดูยังไงก็ไม่ใช่หัวเชื้อยาฆ่าแมลงแบบที่มันบอกไว้แน่ๆ แต่ไม่ว่าไอ้ผงนี่จะเป็นอะไร การเอาแมลงสาบหลายล้านตัวมาทำแบบนี้ ก็ไม่มีทางเป็นเรื่องดีหรอก หรือต่อให้มันถูกกฎหมาย คนทั่วไปก็ต้องตั้งคำถาม และผมก็ถ่ายทุกอย่างไว้หมดแล้วด้วย หลังจากนี้ก็เหลือเพียงแค่หาทางออกจากที่นี่ ทว่าทันใดนั้นเอง มีเสียงไซเรนดังลั่นมาจากด้านบน ดวงไฟสีแดงถูกส่องลงมา พร้อมกับเสียงฝีเท้าคนกลุ่มใหญ่ที่กำลังมุ่งเข้ามาหาผม เจอแล้ว ผู้บุกรุกอยู่ที่นี่รปภ.ร่างใหญ่ตะโกนบอกทุกคน ตอนนั้น ผมชะงักไปชั่วขณะ จะหนีไปไหนก็ไม่ได้ เพราะในมือของพวกนั้นมีอาวุธปืนพร้อมกระสุน บรรลัยแล้ว ตอนนี้ผมหนีไปไหนไม่ได้แล้ว พวกมันล้อมเอาไว้ทุกทาง ปืนทุกกระบอกเล็งมาที่นี่ หากผมขยับแม้แต่นิด ทั้งตัวคงเต็มไปด้วยรูพรุน ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ผมก็ต้องใช้ไพ่ตายใบสุดท้าย เฮ้ย อย่าเข้ามานะ ไม่งั้นกูจะแฉพวกมึงให้หมดเลย เมื่อร้องออกไปเช่นนั้น เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็หยุดชะงัก หันมองหน้ากันไปมา มันได้ผล ดูเหมือนพวกมันไม่อยากให้เรื่องบ้าบอทั้งหมดหลุดไป เมื่อเป็นเช่นนั้น ผมค่อยๆแสดงโทรศัพท์ในมือให้พวกมันดู นี่ไง กูถ่ายไว้หมดแล้ว ถ้ากูกดส่งไปตอนนี้ คลิปจะถูกกระจายไปเรื่อยๆ ถ้าทุกคนรู้ว่ามึงเอาแมลงสาบมาทำเป็นผงหาอะไรนี่ พวกมึงถึงคราวฉิบหายแน่ คราวนี้พวกมันไม่กล้าหือกับผมเลย อีกทั้งปืนในมือก็เริ่มสั่น แต่ในระหว่างนั้นผมก็ได้ยินเสียงก้าวฉับๆ ดังมาจากทางเดิน เมื่อหันไปก็พบชายสวมสูทแว่นหนา ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิด มันคือประธานฝ่ายปฏิบัติการของโรงงานแห่งนี้ นี่มันบ้าอะไรกันวะ แล้วมึงเป็นใคร เข้ามาทำไมที่นี่ ผมถอดหน้ากากออกให้มันเห็นรอยยิ้ม ผมก็เข้ามาล้วงความลับของพวกคุณไง ประมาณ2 เดือนที่แล้ว เพื่อนร่วมงานของผมหายตัวไป เขาหายเข้ามาในนี้ใช่ไหมล่ะ ชายสวมแว่นขมวดคิ้ว มึงว่าไงนะ นี่มึงเป็นพนักงานของเราเหรอ นี่มึงจำกูไม่ได้เหรอ กูทำงานที่นี่มาจะ2 ปีแล้วนะ ใครจะไปรู้ล่ะ กูไม่ได้สนิทกับพนักงานทุกคนนี่หว่า ผมกำหมัดแน่น โธ่ ไอ้แว่น ต้องแสดงให้มันเห็นถึงพลังของผมซะแล้ว เพราะมึงจะไม่ได้เห็นกูทำงานที่นี่อีกแล้ว กูขอลาออก แล้วมึงก็ต้องให้เงินกู10 ล้านด้วย ฮะ มึงว่าอะไรนะ10 ล้านไง กูรู้อยู่แล้วว่าพวกมึงต้องแอบทำเรื่องผิดกฎหมายในนี้ ถ้าไม่อยากให้มันหลุดออกไป ก็จ่ายค่าปิดปากกูมาซะดีๆ ไอ้บ้า กูไม่จ่ายมึงหรอก และมึงก็จะไม่ได้ออกจากที่นี่ด้วย อะไรนะ นั่นทำให้ผมเสียววาบที่ต้นคอ มึงจะทำอะไร แต่ตอนนี้คลิปในโทรศัพท์กูพร้อมแล้ว กดแค่ทีเดียว ทุกอย่างได้ออกไปข้างนอกแน่ ได้ฟังเช่นนั้นไอ้แว่นก็ส่ายหน้าเบาๆ ได้ งั้นรอกูแป๊บนะ ว่าแล้วมันก็ล้วงเอาโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋า แล้วกดโทรไปหาใครบางคน ผมยิ้ม มันคงกำลังโทรไปหาประธานบริษัท เพื่อขออนุมัติเงินค่าปิดปาก นี่แหละ สิ่งที่ผมต้องการ10 ล้านแลกกับการเสี่ยงตาย มันก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าว่าหลังจากมันเอาโทรศัพท์แนบหูได้สักพัก มันก็บอกว่า เอ๊ ดูเหมือนว่า กูจะโทรไม่ติดว่า อะไรของมึง ประธานไม่อยู่เหรอ โทรหาคนอื่นสิ คงจะไม่ได้หรอก ตอนนี้โทรไปหาใครก็ไม่ได้ ว่าแล้วมันก็หันมายิ้มเยาะ นั่นทำให้ผมรู้สึกกลัว อะไรวะ นั่นนี่มึงจะเล่นอะไรเนี่ย เปล่า กูแค่อยากจะบอกว่า ตอนนี้โทรศัพท์ของกูไม่มีสัญญาณ ไม่มีสัญญาณ ถ้างั้น ใช้เครื่องของคนอื่นโทรไปสิ แต่ไอ้แว่นกลับหัวเราะออกมา เสียใจด้วยว่ะ ของคนอื่นก็ไม่มีสัญญาณหรอก รวมไปถึงของมึงด้วย ฮะ ผมหันกลับมาที่โทรศัพท์ บริเวณมุมบนขวาของหน้าจอ ไม่ปรากฏสัญญาณแม้แต่ขีดเดียว ชิบหาย เมื่อเป็นเช่นนั้น ไอ้แว่นก็สั่งรปภ.ให้เข้ามาล็อกตัวผม เฮ้ย อย่าทำผมเลย ช่วยด้วย ผมร้องลั่นตอนที่พวกมันกดลงไปนอนแนบอยู่บนพื้น ไอ้แว่นเดินไปยังถังโลหะที่บรรจุผงสีขาว แล้วใช้นิ้วจีบผงขึ้นมาจำนวนหนึ่ง มึงคงอยากรู้สินะ ว่าผงนี่คืออะไร ว่าแล้วมันก็ขยับแว่นเล็กน้อย เหมือนตัวละครในอนิเมะ จะเฉลยให้มึงฟังก็ได้ แต่คนเฉลย ไม่ใช่กูหรอก พูดจบ ผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังเข้ามาจากทางหนึ่ง เมื่อผมหันไปปรากฏว่าผู้ที่กำลังเดินเข้ามาคือหญิงสูงวัยร่างเล็ก สวมผ้ากันเปื้อน ผมจำแกได้ แกคือป้าเจ้าของร้านอาหารตามสั่ง ว่าไง คุณเองเหรอที่เข้ามาสร้างปัญหาให้พวกเรา เธอก้มมองมาสบตากับผม อ๋อ ฉันจำคุณได้ คุณชอบมาสั่งกะเพราหมูกรอบ รู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนของไอ้ช่างขี้เสือกคนก่อนสินะ ตอนนั้นผมขนลุกไปทั้งร่าง หัวใจเต้นตุบตับ ปัสสาวะแทบจะราดกางเกง ป้าเป็นใครกันแน่ ป้าร้านตามสั่งหัวเราะลั่นโรงงาน ฉันคือประธานของที่นี่ ฮะ ป้าเนี่ยนะประธานบริษัท ก็เออสิวะ ป้าเดินไปหยิบผงสีขาวขึ้นมา แล้วส่งเสียงหัวเราะ ฉันเป็นคนคิดค้นเจ้าผงนี้ขึ้นมาเอง อีกไม่นานทุกคนก็จะได้ลิ้มรสมัน แล้วพวกเราก็จะรวยจนมีเงินใช้ไม่หมด ว่าไงนะ นั่นยาเสพติดเหรอ นี่ป้าเป็นเจ้าแม่ค้ายาใช่ไหม ไอ้ง่อ ผงของกูดีกว่าไอ้ยานรกพวกนั้น100 เท่า มันคือผงชูรสต่างหาก ไม่ว่าจะใส่อาหารจานไหน ของกินเหล่านั้นก็จะอร่อยขึ้นทันตา ฮะ ผงชูรส มึงทำผงชูรสจากแมลงสาบเนี่ยนะ ก็เออสิ แมลงสาบแล้วทำไมวะ กินแล้วติดใจก็พอไม่ใช่เหรอ ใครเขาจะกล้ากินของมึง ก็มึงไงไอ้โง่ กูผัดข้าวให้มึงกินทุกวัน ก็เห็นติดใจกันทุกคนนี่ อะไรนะ ผมถึงกับอ้าปากค้าง อย่าบอกนะว่า อาหารที่ผมกินมาตลอด2 ปี ใส่ไอ้ผงแมลงสาบนี่เข้าไปด้วย ใช่แล้วล่ะ ก่อนจะส่งไปถึงลูกค้าทั่วโลก กูต้องมั่นใจว่ามันจะใช้ได้ผล แล้วตลอดหลายปีที่ผ่านมา พวกมึงก็ติดอกติดใจกันไม่ใช่เหรอ พอดีว่ากูทุ่มเทกับเรื่องนี้มาก ก็เลยลองใส่ในอาหารให้มึงกินทุกวัน ตอนนั้นผมแทบจะกลายเป็นบ้า ไอ้พวกระยำนี่ ใช้พวกผมเป็นหนูทดลองมาตลอด บ้าไปแล้ว ถ้าเรื่องนี้ออกไปถึงข้างนอก พวกมันได้ไปแห้งตายในคุกแน่ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น ดูเหมือนความหวังของผมจะริบหรี่ รปภ. 5 คนล็อกผมไว้แน่น ไม่มีทางออกเลย แล้วมันก็ไม่น่าจะปล่อยผมไป มันจะทำอะไรกับผมกันแน่ เอาละ วันนี้ฉันทำอาหารให้คนมาเยอะละ ถึงตอนที่ต้องให้อาหารวัตถุดิบของฉันสักหน่อย ผมขนลุกซู่ ว่าไงนะ วัตถุดิบอะไร ป้าเผยรอยยิ้มที่ดูโรคจิต <laughs> คิดว่าแมลงสาบของฉัน เป็นแมลงสาบทั่วไปเหรอ ฉันขุนพวกมันอย่างดีด้วยอาหารสูตรพิเศษ อาหารสูตรพิเศษ ดวงตาผมเบิกโพลง ความกลัวแล่นเข้าไปถึงไขกระดูก พวกมันช่วยกันยกร่างของผมขึ้น ไอ้แว่นกับอีป้าประธานบริษัทส่งเสียงหัวเราะดังลั่น ขอร้องล่ะ ปล่อยผมเถอะ ได้โปรด อย่าทำแบบนั้นเลย